วันที่ 8 พฤษภาคม 2564 นายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดงานวันกาชาดโลก 2564 ภายใต้แนวคิด Together We Are Unstoppable บริจาคโลหิตมั่นใจปลอดภัย เราจะฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกัน โอกาสนี้เลขาธิการสภากาชาดไทย และผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ร่วมรับมอบรถบริจาคโลหิต จากมิสแคทเธอรีน คลาร์กสัน หัวหน้าคณะผู้แทน กลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง สหพันธ์สภากาชาด และสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศสำนักงานกรุงเทพ โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคกรุงเทพ คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ และเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ปี 2564 สภากาชาดไทยมุ่งหวังให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับภารกิจขององค์กรกาชาดมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด-19 เรื่องการบริจาคโลหิตเป็นความจำเป็นเร่งด่วน เนื่องจากโลหิตยังคงเป็นยารักษาโรคที่สำคัญ ได้มาจากการบริจาคเท่านั้น และยังต้องการใช้ทุกวัน หากขาดโลหิตจะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยอีกจำนวนมาก ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคโลหิต และร่วมกิจกรรมผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ด้วยการเปลี่ยนกรอบโปรไฟล์ Facebook โดยมี 2 แบบ 2 สไตล์ให้เลือก และถ่ายภาพติด #Unstoppable พร้อมเช็คอินสถานที่บริจาคโลหิต เพื่อร่วมรุ้นรับของที่ระลึกสุดพิเศษ ขจรศักดิ์ เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ชิตพล เพ็ญสุภา รายงาน